บทสาธยายธรรม เรื่องธรรมทายาทสูตร ตอนที่หนึ่ง เรื่องพระประสงค์ของพระศาสดา สองหนทางแห่งทายาท ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก มูลปริยายวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้ปรารถนาจะเป็นทายาทแห่งพระธรรม บัดนี้ เราได้เดินทางมาถึงสถานีที่สามแห่งมัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก เป็นพระสูตรที่เปรียบประดุจพินัยกรรม อันศักดิ์สิทธิ์ที่พระบรมศาสดา ได้ทรงประกาศเจตนารมณ์อันสูงสุดของพระองค์ไว้ให้แก่เหล่าพุทธบริษัท พระสูตรนี้มีชื่อว่า ธรรมทายาทสูตร ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าธรรมะ หมายถึงพระธรรมคำสอน และคำว่า ทายาท หมายถึงผู้รับมรดก ดังนั้น ชื่อธรรมทายาทสูตร จึงมีความหมายอันลึกซึ้งว่า พระสูตรที่ว่าด้วยการเป็นทายาทผู้สืบทอดมรดกแห่งพระธรรม หัวใจของพระสูตรนี้ คือการที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ทรัพย์สมบัติที่แท้จริงที่พระองค์ปรารถนาจะมอบให้แก่เรานั้นคืออะไร และทรงจำแนกทายาทออกเป็นสองประเภท เพื่อให้เราได้ใช้ปัญญาเลือกหนทางของตนเอง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ณพระวิหารเชตวัน อันเป็นอารามที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นมหาอุบาสก ได้สร้างถวายในเขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ด้วยพระดำรัสอันทรงพลังและมีความสำคัญอย่างยิ่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าได้เป็นอามิสทายาทของเราเลย เรามีความเอ็นดูอยู่ในพวกเธอว่าทำอย่างไรหนอ สาวกทั้งหลายของเราจักเป็นธรรมทายาทไม่ใช่อามิสทายาท พระดำรัสนี้เป็นดั่งการเปิดพินัยกรรมนะโยม พระองค์ทรงประกาศว่า ทรัพย์สมบัติที่พระองค์จะมอบให้นั้นมีอยู่สองกอง และทรงแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้า ให้เราเลือกรับมรดกกองที่ประเสริฐที่สุด พระองค์ตรัสต่อไปว่า หากสาวกทั้งหลายเป็นเพียงอามิสทายาทคือผู้รับมรดกที่เป็นวัตถุสิ่งของ หรืออามิส เช่นปัจจัยสี่ลาภยศ และสรรเสริญ ทั้งพระศาสดาและเหล่าสาวกก็จะถูกวิญญูชน หรือผู้รู้ตำหนิเอาไว้ได้ว่า พระศาสดาทรงสมถะ แต่เหล่าสาวกกลับมักมาก แต่หากสาวกทั้งหลาย เป็นธรรมทายาทคือผู้รับมรดกที่เป็นคุณธรรมความดีงาม ทั้งพระศาสดาและเหล่าสาวกย่อมได้รับการสรรเสริญว่า ปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทได้เป็นอย่างดี จากนั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น พระองค์ได้ทรงยกอุปมาขึ้นมาแสดง พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากเราฉันภัตตาหารอิ่มแล้ว แต่ยังมีบิณฑบาตเหลืออยู่ พอที่จะทิ้งได้ ในขณะนั้นมีภิกษุสองรูปที่กำลังหิวโซเดินมา เราพึงบอกแก่เธอทั้งสองว่า ถ้าท่านต้องการจะฉัน ก็จงฉันเถิด แต่ถ้าไม่ฉัน เราก็จะนำไปทิ้งแล้ว ณ จุดนี้เองที่แสดงให้เห็นถึงทางแยกของทายาทสองประเภท ภิกษุรูปหนึ่งอาจจะคิดว่า พระศาสดาทรงสอนให้เราเป็นธรรมทายาทไม่ใช่อามิสทายาท บิณฑบาตนี้ก็เป็นอามิสอย่างหนึ่ง อย่ากระนั้นเลย เราจะยอมอดทนต่อความหิวนี้ต่อไป เพื่อรักษาไว้ซึ่งความเป็นธรรมทายาทแล้วเธอก็ไม่ฉันบิณฑบาตนั้น และยอมทนหิวต่อไป อุปมาที่หนึ่ง พินัยกรรมของมหาเศรษฐี พระผู้มีพระภาคเจ้า เปรียบเสมือนมหาเศรษฐีผู้ทรงปัญญา ก่อนที่ท่านจะจากไป ท่านได้เรียกบุตรธิดาทั้งหลายมาประชุมพร้อมกัน แล้วชี้ไปที่ทรัพย์สมบัติสองกอง กองแรกคือกองทองคำและเพชรนิลจินดา ซึ่งก็คืออามิส ลาภยศและสรรเสริญ กองที่สองคือคัมภีร์แห่งปัญญา ที่รวบรวมเคล็ดวิชาในการสร้างทรัพย์สินและความสุขที่ยั่งยืน ซึ่งก็คือพระธรรม แล้วมหาเศรษฐีก็กล่าวว่า ลูกรักทั้งหลาย พ่อมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้พวกเจ้ารับเอามรดกคือกองปัญญาไป เพราะมันจะทำให้เจ้าสร้างทองคำขึ้นมาเองได้ไม่สิ้นสุด และเป็นสุขอย่างแท้จริง เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงแสดงถึงทางเลือกของภิกษุรูปแรก ผู้ปรารถนาจะเป็นธรรมทายาทแล้ว ภิกษุรูปที่สองจะตัดสินใจอย่างไร และทางเลือกของเขานั้นจะนำไปสู่ผลลัพธ์แบบไหน และที่สุดแล้ว พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร จะเข้ามาขยายความธรรมะนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้อย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อ ในธรรมทายาทสูตร ตอนที่สอง ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการเลือกรับมรดก ขอจงตั้งจิตปรารถนาที่จะเป็นทายาทผู้สืบทอดคุณงามความดีและสัจธรรมของพระพุทธองค์ มากกว่าการแสวงหาทรัพย์สมบัติภายนอก เพื่อที่ท่านจะได้ชื่อว่าเป็นสาวกที่แท้จริง และพบกับความสุขที่ประเสริฐและยั่งยืน เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้